สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดี ทักทายตอนเช้าๆครับ <laughs> เออ ก็ได้ออกมาบ้านสวนอยู่ฟ้านายูโร บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม มาเบิ่ง สิ่งที่เราปลูกไว้นี่แหละครับ เป็นดอกแคเป็นหลายๆอย่าง ก็ได้ออกทุกมื้อทุกวัน มื้อนี้ก็ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่แล้วครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งแล้ว ก็แรม เก้าค่ำแล้วครับแรมเก้าค่ำ มื้อนี้วันนี้วันพระผมแปดค่ำ หมอกหนาครับ บ้านสังแป้นหนาวครับ อากาศยังหนาวอยู่ตอนเช้า ตอนเมื่อวานนี่ค่ำๆก็อากาศอุ่นดีอยู่ครับว่าสิบ่หนาว เช้ามากก็มีอากาศหนาวครับหมอกหนา เช้าๆ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ หมอกหนาหนาวคือกันบ่ครับ <laughs> บ้านสังแป้นหนาวครับ หนาวอยู่ยังหนาว พี่น้องก็เบิ่งครับหมอกนำกัน ทะเลหมอกมื้อนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ดอกแคก็ออกบ่หลายครับมื้อนี้ก็ได้ เพิ่นก็ออกมาหลายเดือนแล้วครับหกเจ็ดเดือนละ เก็บเพิ่นอยู่นี่ตลอด ช่วงนี้กำลังโรยๆลงจักหน่อยครับ กำลังแทงดอกไม้พี่น้อง แต่ยังบ่หลาย นี่คือ ยามมื้อเช้าครับบ้านสังแป้น หมอกลงหลายครับ ยังมีหนาวอยู่กะบ่ปานใดครับ บ่หนาวเท่ามื้อวานนี่มื้อนี้ ลดลดลงจักหน่อยแต่หั้งหนาวอยู่พี่น้อง เบิ่งรอบๆครับ หมอกลงครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคน พี่น้องทุกคนครับผมที่เข้ามา เป็นกำลังใจครับ ขอให้พี่น้อง ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับ จักหน่อยก็ได้ ส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ ต้อนรับปีใหม่เฮา บ่โดนครับ มื้อนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วครับผม ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง